ซึ่งผมนี่คือรายการ hao card Channel ก็ไม่ทำ deck ซูซาโนะโอะการกลับมาของแวน <laughs> โอราเคิลนะผม ก็เริ่ม list กันเลยก็
ปลาสามใบ
เริ่มจากเกสูนะผม เกสูจะใส่เป็นคิ PG 3ใบเอ็กก็คิธรรมดาอีก8ใบครับผมแล้วก็เป็นดอ PG 1ใบเอาไว้กัน แล้วก็ฮิว1ใบครับผมไอ้ฮิว4ใบ ก็เล่นคีหนักไปเลยเนาะเพราะว่า
หรือใส่
deck มันเป็นที่ต้องปั๊มคีผมมันเป็นการเปิด มันไม่เหมือนไดเช็คอะมันคือมันเปิดและแสดงผลนะ ซึ่งมันเก่งมากเลยผม เกณฑ์หนึ่งก็จะมีการ์ด
เอาแค่เด็กอ๋อ
ก็คือมูโดตัวนี้ใส่มา4ใบของมูโดแล้วก็เป็นตัวเปิด5หา3 3ใบแล้วก็ตัวโปรโม
แบ็คมันตีใช่ไหม
คัสซาร์ด1ใบเป็นเพสเตอร์คัสซาร์ด 3ใบ
แล้วถ้ามันจับอ่ะ วันเนี้ย
แล้วก็เป็นเจมินี่2 ใบของ
แล้วเจอเด็กคนห่วงของเขาอ่ะ มันจะได้คอสองตัว
ก็ไอตัวเนี้ยไอมูละไอเนี้ยผมตัวเนี้ยมูโดเนี่ยตัวเนี้ย
คือถ้าเราสตันตัวเนี้ยมันจะได้คอตัวเดียวตี อาจจะเอา
มันเป็นการเปิด
อันเนี้ย
เป็นการเอา normal แปะองค์กรแล้วการ์ด
ตียัดไส้ไป
normal แต่ละใบมันจะเป็นการเหมือนแปะแล้วแสดงผลนะผม
ตียัด ใช่ไหมแล้วก็จ่าย
เดี๋ยวผมบอกให้ฟังว่ามีอะไรมั่ง
คอมาใหม่สองตัวก็ได้
เราจะมีการ์ดเก่งๆเยอะเลย
จะได้เวท แต่แค่มันไม่ได้คอ จะได้ยูเซอร์ แต่นี่เป็นปฏินะไปเซอร์ไพรส์
ต่อมาเกรดสองก็เป็นตัวเซเปียเอนเจิล อันนี้คือ skill เก่งมากผมลงมา ดูการ์ด3ใบเลยอะไรชอบเป็นการเล็ม top ได้ดีมากเลยแล้วก็เป็นตัวนี้ผม
สมัยนี้เขาใช้เขาอีก
อิกิคาชิมะตัวนี้ มี skill อย่างหนึ่งขอให้ฟังครับผม skill แรกคือเมื่อบนกองการนะเมื่อการนะในกองการเมื่อการได้แสดงครับผมเอามาบายบวกหมื่น แล้วก็ลงสนามเปิด top 1ใบ นางไม้หมดสุดตามใจชอบ แล้วก็ถ้าเป็น normal บวกหมื่น
หรือเอาไดเรนออก
เป็นการดู top แล้วก็ตัวนี้ผม
ผมใส่เกียร์สามไป
ซีจิตัวนี้เอฟเฟกต์นี้ดีมากเลย skill van หรือ rear นะ อันนี้ rear กลับหมดเลยนะ skill นี้อันนี้ van หรือ rear skill คือ
เราเสิร์ฟมหาศาลไปแล้ว
soul blast หนึ่งที่มือหนึ่งเปิด top แสดงผล trigger หรือแสดงผลกับหรือเป็นการผลงานให้ตัวนี้คือเปิดมาก็ skill ก็ติดนะเป็นการที่ปั๊มพลังแล้วก็เป็นการเปิด top ที่โกงมาก
ใส่ปลาแมนแทนนกดีกว่า แทนนก เราแมนใส่สี่จะเป็น
แล้วก็การสั่งของเราผมซูซาโนะโอะ4ใบครับผม แล้วก็เป็นตัวอามาเรสอีก4ใบ แล้วก็เป็นตัว ยูริเอลหรือเมดูซ่าของเราเอง ไอเมดูซ่านี่คือเอาไว้ soul charge นะผมที่ใส่มา skill แล้วก็มาเทสนี่คือ skill บนอะ skill ตัวนี้
แสดง
เมื่อมันอยู่บนกองอ่ะเมื่อมันถูกเปิดอ่ะจากกองการ์ดอ่ะมันจะเอาไปบายแล้วบวกหมื่นบวกคีมันเหมือน trigger ใบหนึ่งดีๆนี่เองครับผม ส่วน skill ล่างคือเมื่อตี ทิ้งมือคุณหนึ่งใบดูการ์ดมาสู่สองใบสั่งกองการ์ดแสดง normal
23ทีเดียว
ขึ้นมือ ที่เหลือในกองเออในชอบ ซึ่งสมมุติว่าเราไม่เจอ normal ก็เลยมันชอบไปข้างบนได้เลย มันจะโกงมากกว่านี้
โอ้ครับ เปลี่ยนสอง
แล้วก็ซูซาโนะโอะครับผม skill แรกคือ skill แรกคือแสดงการ์ดสองใบบนสู่กองการ์ดเลือกเรียนตามใจชอบ เลือกสู่การเรียนตามใจชอบแล้วก็ skill ล่าง counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่ง แสดงการ์ดของคุณสองใบหลังจากนั้น ถ้าใน soul คุณมีเกรดสามแสดงกันสามใบมากแทน เป็นการแสดงแทนสามใบแทนสองใบนะผม skill ที่ไม่หาไม่รู้
โอเค
แล้วผมก็ skill ตามนี้ ก็คือเป็นการแสดงการ์ดสุดสมมติตัวนี้แสดงเปิดอาม่าก็คือ skill อาม่าก็ติดหรือ trigger ก็ออกผลนะผม
20,000
ก็หมดไปแล้วครับกับ deck ออร์เคิล
หวัง
ฝากทุกท่านให้กดแชร์ผมคลิปหน้าคงเป็น deck คางฮิโร่แล้วไม่ก็เป็นไอ้นี้อาจจะลงก่อนลงที่หลังคางฮิโร่ก็ได้แต่ที่ถ่ายก่อนนะ เจอกันใหม่ผมสวัสดีผมบ๊ายบายไอ้ก็จะมีแกนหลบด้วยนะแต่ยังไม่ทำ เจอกันนะผม